ความแตกต่างระหว่าง adidas และ adidas Original หลายคนครับอาจจะสงสัยแล้วก็สับสนครับเวลาเราไปที่ช็อป adidas แล้วเห็นโลโก้ adidas 2 แบบ จริงๆ แล้วครับโลโก้ทั้ง 2 แบบอ่ะมันคือการแยกลายผลิตครับ โดย adidas Original ครับที่เป็นโลโก้ Trefoil คล้ายใบไม้สามแฉกมันจะเป็นลายที่เน้นในเรื่องของแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ โดยโลโก้ Trefoil ครับถูกใช้ครั้งแรกที่โอลิมปิกมิวนิกปี 1972 ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโลโก้ที่คุ้นตากันเป็นอย่างดี รองเท้ารุ่นฮิตๆที่อยู่ในลายนี้ก็คือในลาย Original ก็จะมีพวกรุ่น Superstar Stan Smith Samba Campus แล้วก็ NMD ครับ ส่วนอีกโลโก้ครับที่เราคุ้นตาไม่แพ้กันเลย จะเป็นลายที่เน้นเรื่องของเทคโนโลยี และการใช้งานจริงในการเล่นกีฬาครับ เหมาะกับสาย Performance โลโก้มันจะคล้ายกับภูเขาครับที่สื่อถึงความท้าทาย เปิดตัวครั้งแรกในปี 1991 ครับ ออกแบบโดยปีเตอร์มัวร์ครับ ตัวตึงของวงการนักออกแบบเลย เขาคือคนเดียวกับที่ออกแบบจอแดน1แล้วก็จอแดนวิงโลโก้ครับ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับ adidas